สวัสดีครับ ผมนายปิยชน สุริยะโอภาส แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ ชั้น ปวช 1/2 วันนี้ผมจะมาสอนเขียนแบบวิชาเขียนแบบไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ครับ ผมจะมาสอนเขียนแบบหน่วยที่ 4 บล็อกไดอะแกรมข้อที่ 9 บล็อกไดอะแกรมวงจร power supply ครับ